พี่น้องมึงติล่ะข่อยสั่งของเงิน ของน้องอ่ะมุนีมุนีไปเนาะ มีของ เอียงเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ เพิ่งสั่งไปเมื่อวานเมื่อก่อนคุยกับน้อง ของถึงแล้วค่ะพี่น้องรวดเร็วมาก เดี๋ยวมารีวิวกันเนาะว่ามีหยังแน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ I dag Hvad skal vi lave?
Vi skal spise
Vi har en pakke
med
Fra ป้ามุนี
Ja,
อัน
fra og det slik.
ค่ะ อันเฮาสั่งของ
Mor, jeg tror, vi skulle snakke dansk.
อย่าอ๋อโอเคเฮาสั่งของออนไลน์ค่ะพี่น้อง จากอันป้ามุนี พี่มุนีนะคะ หรือว่าน้องมุนี ผู้ใดแบบว่า
Jeg gør den her.
อยากสั่งน้องสั่งได้เด้อค่ะ เด้อสิบอกว่า อัน <laughs> ข่อยสั่งของข่อยบ่ทันได้จ่ายเงินกับพี่น้องน้องน้องมุนีไว้ใจข่อยมากเลย ข่อยสิบอ กว่า
Jeg vil åbne den.
เดี๋ยวข่อยสิบอกว่าข่อยสิบอก ให้ฟังเด้อหมองมุนี
Må jeg vil åbne?
ข่อยเคยขายของออนไลน์นะคือกันกับน้องมุนีสิล่ะเอาเปิดหนูเปิด
Okay.
คือกันกับของน้องมุนีสิล่ะบอก เดือนนี้พี่ยังไม่มีตังค์เลย เออไม่เป็นไรพี่เอาไปก่อน เออเดี๋ยวต้นเดือนพี่ตังค์ออกพี่ค่อยมาคืนหนูเพิ่นว่า ข่อยขายของออนไลน์เด้
Mor,
อย่าฟ้าวแป๊บนึง
må jeg godt bare klippe sådan her?
เออ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอก บัตรเท่านี้7 ปีที่แล้วพี่น้องข่อยบ่ทันได้เงินคืนอยู่จากที่ข่อยขายของออนไลน์แต่ว่าน้องมุนี่นิสัยดีพี่น้องบอกเลยว่า เออเชื่อใจนี่ล่ะ นี่ล่ะคือแบบว่า การค้าขายและลูกค้ามันต้อง respect anerkende น่ะ respect แล้วก็ให้ความสำคัญเนาะเออนั่นแหละ เดี๋ยวข่อยสิมาเว้า ที่ข่อยไปเรียนเนี่ย คือมันแบบ มันต้องแบบว่า anerkende แล้วก็ respect ที่ซึ่งกันและกันซี้นะ มันสิบ่ให้เกิดการconflict การ ทะเลาะวิวาทจั่งซี้นะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องมาแกะกล่องกันเลยค่ะ อย่าเว้าไป
Må her.
เดี๋ยวระวังมือเดี๋ยว
Wow. Ja. Jeg var blevet altid. Så au.
มาชิมก่อน
Du skal lægge den derop, man må ikke putte saksen på gulvet.
เอา ไงดีกว่าเฮ็ดอีกเสร็จ
Jo, jo.
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจค่ะ เปิดด้านไหนวะ เธอเปิดผิดด้านโอ๊ยเดี๋ยวมา เออ เออด้านไหนวะ เออมัวก็ไม่รู้ไหวค่ะน้ำมันนี้เปิดแพ็คเก่งแท้ เปิดผิดเปิดถือจักมั้ง มาค่ะพี่น้อง
Vi skal altså smage tingene.
โอเค เราจะมาชิมนะคะ ก่อนอื่นหนูจะชิมพริกก่อนไหม
Pig.
พริกก่อน
Nej, jeg har pause min.
อ่ะโอเค เอาพี่น้อง
Ej.
อยู่ๆโทรศัพท์ข่อยก็ตายสี่แงกว้าวแล้วๆเขาเฝ้ารีวิวแล้วๆมันสิตายก่อน โทรศัพท์สิไปก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ นี่มา อันนี้คือพริกทอด
<coughs> Wow.
อ่ะอีหลาน้อยจะได้ชิมน้ำพี่น้องแป๊บนึงเด้ออ่ะ
Tot. Okay, hvor er min ske henne? Først, så skal man have sådan en.
เอาอันนี้แม่ยังไม่เปิดเอาเปิดเราเปิดขวดนี้แล้ว เบิ่งเบิ่งมันพริกกรอบอ๋อพริกทอดกรอบเหมือนกันไม่ต้องเปิดอันนี้ อันนี้พริกทอดกรอบคือ กันพี่น้อง
Jeg kan godt åbne den.
ฟัดโพสแกต
Jeg kan ikke. Jeg kunne, men jeg kan ikke. Ej, jeg tager ikke så meget.
ไหนๆโอเค อ่ะ
Nej, det er ikke mig, der tager det der.
โอเค
Jeg vil gerne tage. Det var den, jeg ville gerne vil.
เต้นเดียว
Må komme lige. Nej, lige. Lige. Kom nu.
โอ้ย พี่น้องเดี๋ยวแน่แบตข่อยมันสิตายก่อนแอฟฟ้าจ้ะ
Tak.
อ่ะ ชิมนะคะพริกทอดกรอบ ไม่เผ็ดค่ะ
เผ็ด
<laughs> พริกทอดกรอบคือ ชื่นใจพี่น้อง อร่อย บอกเลยว่าอร่อย
อร่อยmen
อันข่อยสิบอกว่าข่อยสิมารีวิวกินกับอัน อีหยังข้าวปุ้น พี่น้อง อันโทรศัพท์ข่อยมันพังข่อยก็เลยได้มาชิมให้จั่งซี้ให้เบิ่งเด้อเรามาตามด้วย กรอบเค็ม กรอบเค็มมีหยังน้อนี่น้องเบิ่งแพ็กเกจเขาเปิดแบบนี้เนาะพี่น้องแพ็กเกจน้องมูนี่แบบอัดแพ็กเกจมาดีมากเนี่ย แบบเนี้ย เนี่ยดีมากอ่ะชิม
Er de stærke?
ไหน
Jeg håber jeg ikke, det er.
หืมหอม อร่อยไหมคะ
Andre.
คือจังหนังไก่ขนมมัน ขนมอีหยังเนี่ย กรอบเค็มโบราณ ของหวานพี่น้อง โอเค ของหวานค่ะ กรอบเค็มโบราณนะ ยกโป้งเลยพี่น้อง มาต่อที่ ขนมรูปน่องไก่ นะ นี่ อันนี้นะ เปิดจีก อันนี้คือน้องมูนี่แถมมาค่ะพี่น้อง อ่ะเป็นขนมขาไก่พี่น้อง
Ej, ej, det er sådan ligesom kyllingvinger, men de er bare så små, og man kan godt spise det her.
เดี๋ยว ขนมขาไก่
Så sådan her hud, men sådan her ser det inde i. Der er ikke noget inde i.
โอ้ยอร่อย อร่อยพี่น้อง โอ้ยมักคักบัดนี้น้องมุนีขาเดี๋ยวเอ้ยสิสั่งใหม่แล้วนี่ ตายแล้ว
Det bliver vi nødt til.
อันนี้คือ อันนี้อะไรวะ จะข่อยสั่งอิหยังไปแน่ดอกพี่น้องข่อยก็จำบ่ได้ <laughs> น้องมุนีแถมใหม่พร้อม ของแถมหลายกว่าของซื้อมั้งเที่ยวนี่จัง ไหนเนี่ย
Jeg kan ikke huske det, hun køber.
อันนี้เป็น อ๋อ
Jeg vil gerne have et lille en.
อ่ะ อันนี้เป็นเห็ดค่ะพี่น้อง มัสลูมทอดกรอบ มัสลูมอบแห้งค่ะ
Det smager af chips.
เห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดนางฟ้าน่ะ
Det smager sådan, de her, de smager af chips.
โอ้ยอร่อยอ่ะ อร่อย แล้วก็มาต่อที่ มัสลูมค่ะ ข่อยคิดว่าคือกันพี่น้อง คือกันข่อยก็เนี่ยข่อยก็แกะชิมคือกันพี่น้อง สงสัยน้องมื้อนี้แถมมาซองนั่นน่ะ
De er lidt mørkere.
เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน
Sådan lidt mere stærkere. De er lidt.
แล้วก็ชิลลี่อันนี้บ่ชิมเด้อพี่น้อง เพราะว่าเอาข่อยเอาไว้มาตำกับส้มตำแล้วก็ใส่พวกก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้นะ เนี่ย ถุงกล่องใหญ่มากมึงติล่ะพี่น้อง ใหญ่กว่าหน้าข่อยอีก แล้วก็ขวดน้ำที่น้องแถมให้เนาะ
Men de har vores egen sugerør.
แล้วก็นี่แหละคือทั้งหมดทั้งมวลได้มาทำนี่พี่น้อง แล้วหนูชอบอะไรมั่งคะลูก หนูชอบอะไรมากที่สุด
อันนี้
<laughs> อันนี้เหรอ
อันนี้
กับขนมขาไก่ไหม
ค่ะ อันนี้ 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 อันนี้
โอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็เนาะเท่านี้แล้วก็ ส่วนที่เป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์เนาะพี่น้อง อันนี้เป็น อีหยังก็ครีมทาแบบว่า กะแก้ขี้ทูดนะ
<laughs>
แล้วก็อันนี้ก็เป็น วิตามินทานวันละ4เม็ด2เม็ดก่อนนอนว่าซั่นน้องให้ลองเนาะ แล้วก็เป็น ดีท็อกของ Alfa
Bum.
<laughs> มันซื้อ Alfa <laughs> อ่ะโอเค ลาท่านผู้ชมปิดกล้องแล้วค่ะ ปิดสำนีเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็นี่นะ ตามนี้นะคะ พี่น้องนะ ตามนี้ค่ะ
Ej, mor, jeg vil gerne have mere af dem der.
Den der her. I like this cat. Kan du godt lide den?
<laughs> Lidt.
เอาพี่น้องแอลฟามันสิเอาอีกตอนสิจบก็ได้ ตักเข้าปากเลยกรอบเลย อร่อย
No!
มาชิ้นสุดท้าย
Jeg tager sådan en stor en. Prøv du.
เดี๋ยวตักให้
Nej, jeg tager den der, ja.
เออ มาครั้งสุดท้ายพี่น้อง
Sådan her. 1, 2, 3.
สองสาม อืม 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 <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs>